สวัสดีครับ FC ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ FC ก็ <coughs> วันนี้ก็ช่วงบ่ายเนาะ ก็เดินทางออกไปมาหาเห็ดนะครับ FC โอ้ย ไปแล้วนะครับ FC ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูนะครับ FC ตอนไป เอา ตอนเก็บเห็ดก็ไม่ได้ถ่ายนะครับ FC มันเป็นเห็ดรวมเนาะ นี่ไงครับ FC ครึ่งตะกร้า มีทั้งเห็ดละโงก ทั้งเห็ดละโงกเหลือง เห็ดละโงกขาวเนาะ ทั้งเห็ดหน้าแร่หน้าหมองนะครับ FC อันนี้ นี่ อันนี้เห็ดหน้าแร่ อันนี้เห็ดผึ้งยูง เห็ดผึ้งเนาะครับ FC เนาะ นี่ ไข่เห็ดละโงก สุดยอดนะครับ FC ได้สามดอกเนาะ ดอกใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลยนะครับ ก็ได้ทั้งเห็ดผึ้งแล้วก็เห็ดตาไข่นะครับ FC ก็มันรีบเนาะ หัวค่ำนะครับ FC ผมออกมาจากบ้านก็ โอ้ บ่าย 2 กว่าๆ เกือบบ่าย 3 แล้ว บ่าย 2 เพราะว่าลงมาจากพ่นยาก็เที่ยงบ่ายโมงเนาะ ก็รีบนะครับ FC กลับมาถึงบ้านก็รีบอาบน้ำ เปลี่ยนเสื้อผ้าเนาะ นี่ครับ ภูเขาโล้น เปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จ ทานข้าว โอ้โห รีบมาเลยนะครับ FC ได้ยินว่าแม่มาต่อยเนาะ พูดว่าเขาได้เห็ดละโงก 5 กิโลนะครับ FC ไม่รู้เขาไปหายังไงเนาะ ถึงได้นะครับ FC แต่ผมไปนี่ได้นิดหน่อยวันนี้ เอาเห็ดหน้าแร่หน้าหมองก็เอานะครับ FC เห็ดผึ้งก็เอา เพราะว่าเดี๋ยวไม่ได้แกงเนาะ เอากลับไปแกงก่อนนะครับ FC วันพรุ่งนี้ค่อยมาดูใหม่ มาหาใหม่นะครับ FC หาเห็ดละโงกเนี่ย มันเพิ่งจะออกหรือยังไงเนาะ ป่าเห็ดนะครับ FC โอ้ ผมว่านะครับ FC นี่ เห็ดออกทั่วเลยนะครับ เห็ดหน้าแร่หน้าหมอง ตะกี้นี้ก็สองคนเนาะ เขาก็ไปหาเห็ดเหมือนกัน เดินกลับก่อนแล้วนะครับ FC เพราะว่าผมแวะหาอีก ก่อนค่ำนะครับ FC เดี๋ยวจะค่ำจะมืดกลับไป เผื่อล้างเห็ดนะครับ FC โอ้ย ล้างเห็ดก็ไม่ใช่ง่ายๆ เนาะ ได้ก็เป็นเห็ดรวม ครึ่งตะกร้า โอ้ ดอกนี้จะผุแล้ว เมื่อวานครับ FC ไม่ได้ไปเนาะ เพราะว่ามัวแต่ถอนกล้า ไม่รู้ว่าเห็ดออกเนาะ ขึ้นไปเห็น ขึ้นไปดูก็ของยายเนาะ ก็มีทั้งเห็ดหน้าแร่หน้าหมองเนาะ เห็ดละโงกด้วยเนาะ แต่ก็ปนนิดหน่อยนะครับ FC มันได้ไม่เยอะเนาะ นี่ครับ โอ้ กว่าจะเดินทางไปถึงมอไซค์นี่ ไกลจริงๆ โอ้ กระท่อมหลังนึงเนาะ เขาว่าเรียกว่าทับนะครับ FC ตรงนี้ ทับเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย เขาจะไม่มาปล่อยเนาะ มาปล่อยเลี้ยงอยู่ตามป่าตามเขานะครับ FC แล้วค่อยมาดู อาทิตย์หนึ่งมาดูครั้งหนึ่งเนาะ ก็มันไม่ค่อยมีวัวแล้วครับ FC อยู่แถวบ้านผมช่วงนี้เนาะ เพราะว่าอยู่แถวบ้านเขาจะไปปล่อยหมดแล้วเนาะ โอ้ย บรรยากาศเนาะ วันนี้นี่ ลม มันจะหมดฝนหรือเปล่านะครับ FC ลมโตนเขาแล้ว ลมลงจากเขาแล้วนะครับ FC ลงจากภูหลวงแล้วเนาะ นี่ เห็นไหมครับ อันโน้นน่ะเป็นภูหลวงนะครับ FC หน้าภูหลวง ภูเขาโล้นเนาะ ภูเขาโล้นนะครับ FC ตรงนี้ ภูหลวง โอ้ มองตรงนี้ไปนะครับ FC ดูวิวบรรยากาศเนาะ สุดยอดเลย ลมก็พัดเย็นนะครับ FC วันนี้ เดินตั้งไกลเนาะ ได้เห็ดเนาะนิดหน่อยเอง ได้เห็ดละโงกนิดหน่อยนะครับ FC ได้ไม่เยอะเนาะ เพราะว่าเขาหาก่อนแล้ว หรือว่ามันยังไม่ออกเนาะ ครับ ฝั่งด้านนี้นะครับ FC มันเป็นภูตากมองเนาะ ถ้าขึ้นภูตากมอง ด้านนี้เนี่ยมองลงไปจะเห็นหมดเลยนะครับ แถวนี้นะครับ FC แถวบริเวณดานดอกฮักนะครับ FC โน่น โอ้ ไร่ภูกระปาดช่างพงเนาะ สวนยางยาย ช่างพงปลูกยางพาราเนาะ โอ้ ปลูกยางก็ไม่ได้ขึ้นไปดูตั้งนานเนาะ สวนยางพาราช่างพง ไม่รู้เป็นไง โน่นนะครับ FC ทั้งสวนมันทั้งสวนยาง นี่ อันนี้เรียกว่าดานดอกฮักนะครับ FC ตรงนี้ ดอกฮักก็ไม่ใช่ดอกฮักแถว มันเป็นดอกฮักป่านะครับ FC นี่ต้นดอกฮัก อันนี้แหละเขาเรียกว่าดานดอกฮัก มันเป็นอย่างนี้นะครับ FC ดอกฮักเนาะ มันต่างกันนะครับ FC กับดอกฮักอยู่แถวบ้านเนาะ เนี่ย เอา ก็เดินเร็วไม่ได้นะครับ FC เห็ดเถ้า เห็ดเถ้า มันกลัวมันอะไรนะ เขาเรียกว่ามันกลัวมันมุ่นนะครับ FC ต้องค่อยๆ เดินเนาะ นี่ โอ้ ดวงอาทิตย์ตกต่ำลง ต่ำลงแล้วนะครับ FC ที่ภูเขาโล้นเนาะ โอ้ เขาเดินเร็วจริงๆ นะครับ FC สองคนเมื่อกี้นี้ เห็นแต่หลังแวบๆ นะครับ FC ใส่เสื้อสีแดงเนาะ นี่ครับ เอาครับ ก็ไปเดินทางกลับบ้าน ต้องรีบเดิน ตอนมารีบเดินนะครับ FC กลัวมันค่ำมันมืดเนาะ ภูตากมองครับ FC จากโน่นนะครับ มาโน่นไปโน่นนะครับ FC ไปถึงโน่นแหละ ใกล้วัดป่าภูไม้ฮาวโน่นแหละครับ FC ห้วยแข้ ใกล้ๆ กับบ้านลุงถนอมนะครับ FC ยาวของมัน ความยาวของภูตากมองเนาะ โอ้ บรรยากาศช่วงค่ำเนาะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ